นเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆโอ๊ยจะเป็นฉันมักผู้บ่าวสุรินทร์ค่ะ
โอ้เอาไม่นยังล่ะ
ยัง
โอ้ใจเย็นๆนะครับอายเด้ออย่าดึกขี้ดินใส่เนาะครับ อ่าใจเย็นๆ
ฉันลองบ่มวนติ
บ่ <laughs> จะลองมวนอยู่ <laughs> บ้านมาดามบอลลูนตัวนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้า ตัวงามตัวนี้มื้อนี้แต่งตัวงามเนาะ
งามบ่คะ
แต่ว่าเสียหมองหนึง
มองได้อีกอ่ะ
หนวดบ่โกน
เอา
เอา ว่าจังไหนเนาะ
คือว่าจังสันมีกดหนวดฉันเสียและบ่ได้โกน
โอ้ยเนาะเอาขอเพลง ตามหาสาวเหล่นี่บาดนี้อยู่หลังห้านนะเด้ผู้หนึ่ง
คอยนี่แม่สาวแหล่
นี่เด้อีกผู้หนึ่งก็ได้ เอามื้อนี้มาเฮ็ดหยังสิเด้
เอา เอาหน้าปลาร้าผู้ได้บาหน้าผ้านัวมาแข่งสมตำลีลาค่ะ
อ๋อ น้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวแซ่บนัวคู่ครัวไทยนี่ดิแต่ว่าเขามาแข่งสองทีมบ่แม่นติ
ใช่ค่ะ โอ้ย ทีมคู่แข่งนั้นเพื่อนย่านแพ้สันเพื่อนประกล้ามาแข่งดอกถาโดนแล้วกับประมาจักเทือ
แสดงว่าย่อมแพ้เลยล่ะเพิ่นบ่มาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอามาแล้วตี
มาแล้วเด้
ย่านแพ้จังไหนบ่เคยแพ้จังเสียไปแล้วตั้มใส่กับชนะบอกกันสิมาย่านแพ้เห็นหยังหลงกันหลงทางกันจังมาหอยมาในแผงทุกนี่กันเลยน้ำหากันว่าสันหากินแมงเมาอยู่ทุ่มหานี่
ออกหลายคักมือนี้
ฝนตก
อุ้ยจะมันพากันมาซ่าคักเนาะ
หลงทาง GPS จับผิดกันยังมามาเป็นรถพ่วงคุณได้บ่ธรรมดาเด้นี่
ป้า ดรถพ่วงเทรลเลอร์เนี่ย
พ่วงซาเล้งนี่แหละ
โอ้ย
บ่เคยแพ้กันแล้วแต่เบิ่งสากโลด
ป้าดก็สิได้
นั่นติคู่แข่ง
ใช่ค่ะ
ปาดนมเห็ดคือครับคือแน่แต่นมแม่ปาดปะขาคือเวมันคือในขานั่น
จะเป็นถ่วงแห้ง
ทั้งเทิงน่ะคือไม่ยิ่งทั้งแต่น่ะคือสอหอไป
โอ้ยปวดร้าว
ปาดบีแข้งมาแง่คักไทรอน
เอาแน่
เป็นตะเตะก้ารอนจะตีนไหม
โอ้ยเตะสกุมตาซะดอกอื้อ
ยังเตะมาทางนี้อยู่
จะ จะเป็นถ่วง
ปลาร้ายังราคาทางนั้น
ปารักคุณนายบ้านนาพานัวสิคะ
เจอได้ยินแล้วจะเจอกันมื้อนี้ล่ะค่ะ
เอาไว้
เอาของเจ้าปลาร้ายัง
ย่ายเอ็นผ้าแซบค่ะ
สรรพคุณเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ว้ายปลาร้าตอนปลาแดกโตตัดหัวขั้วก้นย่างดีเปิดอยู่นี่ได้กินไปหอดสุรินทร์ผู้แล้ว
ปลาคือสิหอมไก่เนี่ย
ปลาแดกนมเนาะ
โอ
แต่แต่ซุ่มดูดส่วมกับว่าได้กินทอกก่อนเปิดปลาแดกได้อยู่นี่นั่นเปิดเอาอีห้านี่แม่มึงฉีโกไตใส่
้ โอ้
โอ้ย
ย
ว้ายแก่ลงแก่ลงแก่ลง
จะขี้เดียดเลย
เอาไม่ยังไงตา
แซ่บ
ปลาตัวนั้นคือว่าตายนะหมูหนน่ะ
หนอนจ่อมัน
ไว้
แซ่บกันแล้วกันละค่ะ สูตรพระบิดาเด้นี่
เออจะขี้เดียดเถอะ
แซ่บบ่เคยแพ้กันแล้วกันประตำสายชนะ ประตำสายฉันก็ได้สวยรางวัลตลอด
เออ
ค่ะ
ไปอำเภอไหนฉันก็ได้ถ้วยอำเภอนั้น ไปแข่งวัดไหนฉันก็ได้ถ้วยวัดนั้น
ถวยรางวัลเนี่ย
ถ้วยวัดนั่นแล้ว
โอ้ยมิจฉาชีพตัวนี้
บ่ได้รักนี่แหละมันตั้งติดมาซื่อ
โอ้เนาะ
อ๋อ
ฉันจะบอกให้เลยตำแซ่บฉันก็เลยรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ตำลีลาฉันก็เลยรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ฉันไม่ได้รางวัลเดียว
รางวัลอย่าง
ความสะอาด
โอ้ย
ความสะอาดไม่ได้เลยครับเพราะแต่ละคนในเปียงสกปรกขึ้นจิตใจนี่จักสกปรกว่าสกปรกแหละไปตั้งโรงท่านบ่มีผู้ใดมาเอาจ้าคนแหม่
เออ
นั่งมีแบบนั้นแบบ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 อยู่ได้อยู่
ตะลิโตน
ลีลามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มีหยังแน่ค่ะเรื่องรางวัลน่ะ
มื่อนี้การแข่งขันของเฮานะครับ มีรางวัลสามรางวัลเริ่มจากรางวัลแรกรางวัลชนะเลิศหมื่นหมื่นบาท
เอออย่าเฝ้าดีใจเพราะท่านที่แข่งอยู่
รางวัลที่สองครับเป็นรางวัลลีลาเด็ดห้าพันบาท
อย่าเฝ้าเฮว่าท่านได้ชนะอยู่
รางวัลที่สามครับเป็นรางวัลความสะอาดห้าร้อยบาท
อันนี้แหละบ่ได้จักเทียรางวัลความสะอาดสกปรกยังที่จะจัด
เงียบ
อาจจะมีดี
แต่มีเวลาบ่ค่ะตามนี่ค่ะ
มีเวลาให้อยู่ครับ เพลงเขาจบย่ำไหนถือว่าเวลาเบิดย่ำเป็นหยัง
ฉันจะเฝ้าเบิดไปได้ ฉันค่าดีละหลายโพดนั่นแล้ว
เอาเฝ้าเย็ดสัน
ฉันได้ต่ำอยู่ค่ะ ฉันท่านได้ใส่ผงสลดอยู่ อ้าวใช่แล้วบ่บ่เห็นเนาะใส่น้ำตา ใช่แล้วบ่ค่ะ เอาแสดงว่าเสียแล้วตัวนี้เอาตักเลยค่ะ ทับพี่ตักมาเลยค่ะ ที่ตักมา เอาที่ตักมา ตักเลยค่ะ ตักลง
เอาคือใส่มือไปเนี่ยเอาเอา
เอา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 เก่งสั่น
มันบ่ทันใจค่ะเจ
แม่มึง เอาบ่ทันใจ ค่ะ
โอ้ย
เด็กขี้เดียจนะยังเห็นนะอืมสกปรกได้ใจอะซิมก่อนโม
มาแต่ก่อนเลย
มึงขี้เดียดหยังหนามึงบ่เป็นแต่ขี้เดียดหยังจักแนวได้อยู่นี่
อ้อ
นาเป็นแต่กินเขียดดิบพุ่นไหมฮะเอากินข้าวยังไงอึ๊บแต่อืมมันคือหมาสวบฉี่แต่เนาะบาดนี้แซ่บบ่คะ
มันบ่นัว อุ้ย
บ่นัวใส่ผงชูรสล่ะค่ะใส่หลายแซ่บหลายนะคะโอ้เอ๊ะแต่พ่อผมมึงหน่อยแล้วเนาะอ้าวขั้นบาดนี้ขั้นที่ยังมันเป็นสมผักเนี่ยค่ะเนี่ยอืมขั้นเอาน้ำมันปัดตุก้อยป่าโดยหามเลย อ่าเสียบไหมคะ
มันบ่พ่อผมกูหรอก
เอา เอาเทใส่ปากเธอเลยค่ะ เอาเลยค่ะ มันจะพ่อไงว้านี่รถหอดหมอยมันพูดแล้วนี่เอาอีนี่ซิมึงรู้ป่ะนี่เนี่ยยังมีท่อนอยู่อืมมันไม่เฉลี่ยกันเราซุ่มนี่มันใกล้กินกันแล้วเอ้ากินค่ะ กินเลยค่ะแซ่บอืมแขวแม่งแซ่บไปหนู
เจ๊อีหลาเพชรดูดให้อีหลาเนี่ย
มึงเผ็ดมึงใช้กูดูดให้หามึงกล้ากินกูกะกล้าดูด
เอา
เอาอีหลีบ่
อะอ้าปาก
เป็นไดบัด
คนหัวอยู่อีหล่ะเอาไหม
เอามักย่องอีกบัดนี้
อดเอาอดเอา
โอ้ไปแล้วปะนี่
เอา ไปใส่ละบาด
มันก็ติข้อแข็งของมันตัวเนาะไอ้นี่ซิมบานี่
ฮอดคิวเลย
เร็วเร็วมันสิเบิดเวลาก่อนพุทธา
เป็นไดหัวรอยอเขา
ค่ะเอาคำนี้เลยค่ะ อืมอร่อยคำโตโตๆค่ะ
อืม
อืมแซ่บปะค่ะ
เจ๊ครับ มันบ่พอน้ำปลาค่ะเจ๊
พ่อพ่อน้ำปลาค่ะ
เอา
เอาเลยค่ะน้ำปลาเพื่อประหยัดหรอกค่ะ เอาเลยค่ะชิมเลยค่ะแซ่บแท้แน่นอนแหละถ้าได้ปรุงเจ้าสูปรุงแนวไหนจังว่าแซ่บพ่อไป
ปลาค่ะเจ๊ค่ะ
อ้าปากขึ้นกันมาพ่อเองพ่อแท้ละบัน
บ่พอค่ะเจ๊มันบ่กลมกล่อม
ยังบ่พออีกอยู่
อีนี่บ่พ่อจาง
เอาตอกลงไปบัดจืนจืนลงไปจืนลงไป เพื่อพี่น้องสุรินทร์
หยุด
เอาเอา
พ่อไปบัน
งวกแงกงวกแงกเอา
พ่อไป
คือซี่
ใส่ขาดคักๆมึง
จืนลง
พอยังคะ
เออพ่อแล้วค่ะเจ๊ค่ะ
พ่อไว้แถวเอาค่ะกรรมการบัดนี้ค่ะ
โอ๊ย
เอาไปกับสีซิมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่สีซิมมันนะคอยสิตัดสินรางวัลสุดท้ายก่อน เริ่มเริ่มไม่อย่างมัน
ค่ะ
เอาส่งคือเบ้าขึ้นนะค่ะ ส่งชี้ลงแล้วนะ
โอ้ บอกเสือมันหัวยางยืดเนาะเออ
โอ้ยเนาะ
เฉพาะน้องฉันตกปี
ปาดกระดอทมทมนี่ปวด
กันนุยนี่ดีบอเป็นกระดอ
กระดอน่ะกระดอทมทมมาไง
เอาคอยสิเริ่มจากรางวัลสุดท้ายรางวัลความสะอาดมอบให้กับน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่น มูสกปรกไงเลยบ่ได้รางวัลนี่จ้อย
สมแน่
เอาสิประกาศรางวัลที่สองนะครับแบบนี้เป็นรางวัลลีลาเด็ดแต่ว่าให้พี่น้องซอยกันนะครับ ทีมไหนเสียงปรบมือดังกว่าหมูเสียงห้องดังกว่าหมูถือว่าทีมนั้นชนะเลิศเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเสียงให้กับน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าตบอย่าตบค่ะอย่าตบอย่าตบอย่าตบอย่าห้องค่ะ
เอา
หาคนค่ะจำได้อย่าหาคน
โอ้จะเป็นหน่อยครับ
เอาขอเสียงให้กับน้ำปลาร้ายายเอ็นพาแซ่บครับ
ตบค่ะ
ครับกองเชียร์อะไร
ชนะเลิศค่ะ
ผู้ใดบัวมาเทซิมให้เบัดเลยดิถ้าเบิ่งโลด
เอา
ความแซ่บเดี๋ยวค่ะรางวัลที่หนึ่งบัดค่ะ
เอาบัดนี้สิประกาศรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ว่าที่ให้ทางผู้ผู้ใหญ่บ้านบ้านบุรีของเราเดี๋ยวละมาตัดสินให้ก็กำเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านมาตัดสินได้เลยครับ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
พยาบาลบานบุรี
แมน
ใส่
พูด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 มาแล้วมาแล้วเป็นยังมาแล้ว
ว่า แมนบ่
แมนผู้นี้ละ
พูด
แมนบ่
แมนคนนี้ละ
พยาบาลหมู่ใดนี่
หมูเฮานี่ละ
ว่าหมู่เพิ่นใครอยู่
เอาซิมบัดนี้ไปใส่
เอากันค่ะแม่นเรารู้เรื่องบ่อยู่นี่
เราหูตึงสันดอกเฮ้ยคุณพ่อซิพ่อหนูก่อนค่ะ
เสียบของหนูก่อนค่ะ
ซิพ่อหนูก่อนค่ะ
เสียบของหนูก่อนค่ะ
ซิพ่อหนูก่อนค่ะ
ของหนูก่อน
สิฉันจะแตกย่ามไหนคะ
เอาพยาบาลคือเป็นกระเทยค่ะ
เอา
เป็นได้เบิดล่ะค่ะ
เป็นย้อนหยังล่ะคะนี่
พี่น้องฉันเบิดบ้านเนี่ยเนาะ
คันนั้นเสียงเลยไปใส่จี
อาซิมค่ะ
จะว่าซีดแค่หยัง
โอ้ยอีหากูจะบ้า
จะเป็นซีดแห้งมือนี่
คือว่าเปียกแหงเลย
บ่เสีย
เป็นไหนคะ
บ่เสีย
ว้ายยกมือให้พร้อม
จะฝากยกโปมือค่ะมันต้องได้ชิมทางนี้อยู่รับรองยกฮอตโปรตีนผลโอโปมือนั่นแหละค่ะ เอาเลยค่ะ เอาอีนี่บ่แล้วผมซื้อรถมานี่กันเลย
เอาไม่หยังอีกบัด
เอาปรุงอีกแล้ว
อืมเอาเส้นน้ำปลาพร้อม อันนี้เพิ่นจะเห็น อืมอืมอืม
อุ้ยอร่อยด้วยมือไอ้หยังละโฟงออกไปบ้างอัน
อร่อยพ่อสะอาด ฉันมั่นใจเขาสะอาดอีหลีค่ะ เขาสะอาดสะอาดค่ะ
อร่อยด้วยมือเรา
เอ้ย
เขาแหงบอกว่าอย่าซีดอยู่
จะมาเสียใจหยังเนี่ยอีนี่เสียดายปลาเคียเทนอ่าน
คุณพ่อแล้วดีใจ
เอาเลย อ่า
ไม่หยังล่ะคือฟง
สวนตีแล้วเพื่อนตาตั้งตีตั้งเมื่อแล้ว
เด็กน้อยปสองก็ตามแซ่บกว่านี้เพียของแท้
จ้า
น้ำปลาคุณนายบ้านหน้าพานัวเพีย
จ้า
ได้นับเมือง
จ้า
ค่ะ
ของสูตายมาตายก็ไปฟัง
หวายจบไปละบอเจ ไปละบอเอื้อย
คุณแม่
รางวัลชนะเลิศมอบให้กับน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวคร
ขอับคุณค่ะ
บ ชนะแล้ว
อันแซ่บซ้ำใดมาให้ซิมนะคะ คือปวดกระโพด
เอาซิมเมืองเธอ
ใส่
เป็นยังไงคะ
อื้อจะซ้ำนั่นล่ะ
เอา
สูแซ่บแซ่บสูนัวนัวแหม่จะบอกแห้งเขาจะได้ยินตื่นหนาไม่เต้น่ะล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแพ้แล้ว
สู้ๆนะครับที่ตลกนะครับพี่น้องครับ